ก็มีประเด็นจากทางบ้านถามมาเรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเขาถามว่า สมมุติว่าเขามีเสื้อที่เป็นรูปพระเกจินะครับเป็นพระเกจิจริงๆหลวงปู่หลวงอะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ย มันก็เกิดความไม่สบายใจว่าเสื้อแบบนี้เวลาเอาไปซักผ้าเนี่ยแล้วไปซักเผลอซักรวมกันกับชุดชั้นในอาจจะชุดชั้นในผู้หญิงหรือนู่นนี่นั่นเนี่ย มันทำได้ไหมหรือว่าคือคนนั้นเขาเลยบายไปเลยด้วยการไม่มีเสื้อแบบแนวนี้เลย ผมก็เลยมาถามว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันผิดหรือมันบาปหรืออะไรไหมครับในการที่เอาเสื้อพระแล้วไปซักรวมเราก็ไม่รู้หรอกว่า พระหรือชุดชั้นในจะปนกันอย่างเงี้ยมันมีเคล็ดลับหรือว่ามันมีความ อธิบายว่ามันจะบาปกรรมอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เรียกถึงขั้นว่าเป็นบาปหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆเราก็คือตั้งใจซักเพื่อให้เกิดความสะอาดแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีเสื้ออย่างที่ต้าบอกเป็นเสื้อชุดเสื้อวอร์มเสื้อตราวัดเสื้อยันหรือบางทีการซักผ้ายันต่างๆซึ่งมีความ
ครับ ครับ ผ้ายันก็ พอโดนแบบสมมติชุดชั้นในอย่างเงี้ยฮะ
คือ คนก็จะกลัวว่าจะเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือประเด็นแรกก่อนคือหนึ่งไม่เสื่อม
ครับ
เพราะว่าเราอย่าลืมว่า พระพุทธเจ้าท่านเป็นคุณอันประเสริฐที่ไม่มีความเสื่อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเสกมันด้วยพุทธคุณน่ะจะโดนเสื้อชั้นในจะโดนอะไรมันก็ไม่เสื่อมทั้งนั้นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะเกิดความไม่สบายใจของผู้ใช้ว่าเฮ้ยเอาไปซักโดนกับชุดชั้นในผู้หญิงพอดีไปรวมกับถุงเท้าอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยพอจิตเราเริ่มไม่สบายใจเวลาเอาไปใช้เราก็จะแบบเฮ้ยเสื่อมหรือยังหรืออะไรจิตเราก็ไม่มีความมั่นใจการใช้ก็เกิดผลน้อยลงเราเลยรู้สึกเหมือนมันเสื่อม
ครับ ครับ
แต่จริงๆพระไม่ได้เสื่อม
ครับ
แต่ว่าสำหรับข้อแนะนำ ผมแนะนำว่าให้ซักแยกดีกว่า
ครับ
เพราะว่าหนึ่งช่วยป้องกันให้จิตเราไม่หมองว่าเฮ้ยเสื่อมหรือไม่เสื่อมเนี่ย สองคือ ถึงมันไม่เสื่อมหรือไม่บาปก็จริงแต่มันก็มีความเสี่ยงต่อการปรามาสพระ
ครับ
มันอาจจะเสี่ยงต่อการปรามาสพระยิ่งถ้าเรารู้เลยว่าในนั้นมีทั้งชุดชั้นในทั้งถุงเท้าแล้วยังใส่รูปพระลงไปด้วยอ่ะ อันนี้ค่อนข้างเสี่ยงต่อปรามาสพระเยอะมันอาจจะมีความเป็นกรรมต่อเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพวก
ครับ
เสื้อยันผ้ายันเสื้อวอร์มเป็นรูปพระรูปยัน เป็นไปได้ให้แยกซัก ดีกว่า
ฮะ แล้วทีเนี้ย
ถ้าแยกซัก
ถ้าในอนาคตเสื้อเก่า เขาจะต้องทำยังไงกับเสื้อแนวเนี้ยครับ ผ้าเอาไปเป็นผ้าคีริ้วยิ่งแล้วใหญ่ทำไม่ได้เลยใช่ไหมฮะทีนี้ต้องทำยังไงจะทิ้งก็กลัวเดี๋ยวคนเอาไปเป็นผ้าคีริ้วอ่ะมันต้องทำยังไงครับ
ก็ จริงๆถ้ามันเก่าแล้วมันเป็นของดีอ่ะมันแพงนะต้าถึงขั้นมาใส่กรอบบูชากันเป็นล้านก็มีนะถ้าเป็นพวกเสื้อยันแบบหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคือเราสามารถเก็บได้ถ้าเราใส่ไม่ได้แล้วอ่ะเราอาจจะใส่กรอบบูชาก็ได้หรือว่าพับรวมใส่เป็นกล่องแล้วก็วางไว้ใต้ฐานพระประธานพระพุทธรูปเวลาสวดมนต์ก็บูชาไปพร้อมกันได้แต่ว่าอย่าเอาไปเช็ดพื้นอย่าเอาไป
ครับ ครับ
อะไรอย่างนั้นแค่นั้นเอง
แล้วสมมุติถ้าใครเขาไม่อยากจะเก็บแล้วสมมุติว่าบ้านเขาจำเป็นจริงๆต้องย้ายบ้านหรือ แนวเนี้ยจะต้องทำยังไงต่อไปได้ครับ
ก็ไม่ควรทิ้งอาจจะต้องหาคนที่เขาอยากจะได้แล้วก็ให้เขาไปหรือไม่ก็
อืม
ถ้าที่วัดไหนต้องการอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาจะเอาไปทำไปบริจาคให้กับคน
เอาไปบริจาคให้กับ คนอื่นได้อย่างนั้น
แต่อย่าทิ้ง
ครับครับได้เลยครับวันนี้ก็จดหมายจากทางบ้านก็ได้ตอบไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครมีประเด็นอะไรอันนี้ก็ตอนพิเศษนะครับ ก็สั้นๆใครมีประเด็นอะไรก็ส่งมาถามได้ในเพจของ GHOST Guru ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ